วันนี้นีน่าจะพาทุกคนมาทานอาหารอินเดียกันค่ะ ไหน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 ขอดูเมนูก่อนสิ โอ้โห เยอะมาก ขั้นแรกนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟเป็นจัตนี่ค่ะ หรือว่าเครื่องเคียงอินเดียนั่นเอง ขอทานถั่วเพลินๆก่อนนะ อร่อยมาก แก้วน้ำก็คืออินเดียอินเดียแก รออาหาร สิบห้า นาทีนะคะ มาถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้นีน่าขอจัดเป็นปานิปุรีก่อนนะ ใส่มันลงไปค่ะ น้ำสาระแหน่น้ำมะขาม แล้วก็กินทั้งลูกเลย อ้าปากกว้างๆนะ นี่อร่อยมาก ตามด้วยแกงอินเดียนะคะ ตัวนี้เป็น butter chicken ค่ะ ทานง่ายอร่อยด้วย ทานกับแป้งนานนะคะ นี่ใช้มือไปเลย โอ้โห อร่อยจริงๆ ตามด้วย chicken โชเล่นะคะ ตัวนี้นีน่าขอทานกับจานี่มะม่วงค่ะ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ อร่อยอ่ะ อิ่มแปร่เลยค่ะ ใครอยากมาลองทานอาหารอินเดียนะคะ ก็ต้องจัดกันเลย บรรยากาศร้านนี้ก็คือกินเต็มแล้วอะแก นี่
สวยงามตามสไตล์แดนภารตะจริงๆค่ะ เหมือนกับนีน่าที่หน้าแน่นหน้าสวยติดทนทั้งวัน เพราะว่าใช้ดีปเปอร์ ใครอยากให้หน้าติดทนก็ต้องมาลองกันแล้วนะ